ไทยค่ะเพื่อนๆ ของเราคิวที่สิบเนาะ โฟค่ะเพื่อนๆเส้นใหญ่
คุณคุณคุณหนึ่งโดนแน่ แย่เลย อืมอืม อืมอืม ค่ะ
ใน Supermarket ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปหาซื้อของใน Supermarket นะ
เอฟซี
ซื้อของ เข้าบ้านค่ะเพื่อนๆขาดแต่ไข่เนาะ พันหกแปดสิบ ค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แม่บ้านออกไปส่งลูกเนาะที่ เอ็ม อาร์ ที The Mall เนาะพวกเราก็เลยถือโอกาสเดิน ในเดอะมอลล์บางแคนะคะ ไม่ได้เดินมานานแล้วเนาะก็ทานข้าวที่ฟู้ดเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ซื้อของ Supermarket นิดหน่อยค่ะไม่เยอะนะ ก็เรามาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราซื้ออะไรจาก Supermarket เดอะมอลล์บางแคมาบ้างนะคะเพื่อนๆนะ อันดับแรกเลย เดี๋ยวก่อน อันนี้ชาเย็นค่ะ ชาตามือ หนึ่งแก้วก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ ซื้อกะทิมาค่ะ อร่อยดี ยี่สิบสาม บาทนะคะเพื่อนๆ ซื้อมาแค่กล่องเดียว อันนี้ลูกชายเอาของเบทาโกนะ เป็นอ่าชิคกี้เชคค่ะ เขย่าเขย่าไก่เขย่า ซอสบาร์บีคิวนะคะเพื่อนๆ หนึ่งถุงนะคะ อันนี้แม่บ้านชอบค่ะ เป็นอ่า ผลิตภัณฑ์ทาขนมปังรสไก่นะ เป็นเหมือนกับไส้แซนด์วิชน่ะนะคะ ทาขนม ทาขนมปังนะคะ แล้วก็แม่บ้านซื้อมะขามเปียกเข้มข้นมาค่ะเพื่อนๆ อันนี้รู้สึกว่าจะ แปดสิบห้า บาทนะ ครึ่งกิโลนะคะ เป็นน้ำเรียบร้อยแล้ว แม่บ้านจะใช้แบบนี้นะคะ มันสะดวกมากๆเลยค่ะ ต่อไปอันนี้ฉลากใหม่นะ ฉลากสีทองไม่เคยใช้ไม่เคยกินนะคะ น้ำจิ้มไก่ค่ะเพื่อนๆ เอามาซื้อไว้ติดบ้านไว้นะคะ ทีนี้เราได้เต้าหู้ไข่ไก่ตานางพยาบาลค่ะ ขึ้นราคาแล้วเนาะ สมัยก่อน แปด บาท เก้า บาทเนาะ เดี๋ยวนี้ สิบสอง บาทแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราได้ พวกไส้กรอก แฮมมานะคะ หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกค็อกเทลเนาะ น่าจะ ห้าสิบเก้า บาทนะคะอันนี้นะ นี่เป็นบาโลน่าค่ะ ตาหมูตัวเดียวนะคะ ก็มีแบบพริกและไม่พริกนะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ห้าสิบเก้า เช่นกันค่ะ แล้วอันนี้รู้สึกว่าจะเจ็ดสิบห้าบาทมั้ง อันนี้เป็นค็อกเทลแบบยาวหน่อยนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งเช่นกันค่ะเพื่อนๆรู้สึกอันนี้จะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าบาทนะ อันนี้เป็นไส้กรอกเวียนนานะคะ ก็ของหมูตัวเดียวเหมือนกันเนาะ บางกอกแฮมนะคะ เราได้ยาคูมาค่ะ ห้าขวดสี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนี้มันจะมีน้ำตาลน้อยแล้วก็น้ำตาลปกตินะ อันนี้เป็นน้ำตาลปกตินะคะ บ้านได้เส้นสปาเกตตี้มาค่ะเพื่อนๆลดราคานะ น่าจะเหลือจากเจ็ดสิบกว่าบาทนะคะ เหลือห้าสิบเก้าค่ะ ก็เอามาหนึ่งห่อนะคะ ของเก่าเราใกล้หมดแล้วค่ะ ต่อไปแม่บ้านได้พุทราช็อกโกแลตจีนนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งนะ แพ็คละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นโค้กนะ ลูกชายจะชอบนะคะ แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งถ้าจะไม่ผิดร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้าบาทมั้ง ไม่มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ หกกระป๋องเนาะ แล้วเราก็ได้เอเซนส์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ซักมือแล้วก็เครื่องฝาบนมา มานะคะ ของ บี เอส ดี หนึ่งแถมหนึ่งค่ะเพื่อนๆ หนึ่งแถมหนึ่งรู้สึกว่าจะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะ แล้วก็แม่บ้านได้เป็น Bit Excel Go ค่ะ สำหรับซักเครื่องฝาหน้ามานะคะ หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งนี่จะไม่ไม่ผิดเดี๋ยวจะขึ้นราคาให้นะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นปรับผ้านุ่มค่ะไฮยีน สีเนี้ยค่ะเพื่อนๆ หอม หอมมากเลย เอ่อ กลิ่น Blooming Touch นะคะเพื่อนๆ นี่ สุดคุ้มค่ะ สามแพ็คเลย อ่า สาม หนึ่งแพ็คมีสาม สามซองใหญ่นะคะ สามห่อใหญ่เนาะ เราได้ อ่า ลูกชิ้นปลาแต้จิ๋วมาค่ะ ไม่ลดราคานะเพื่อนๆ น่าจะห้าสิบเก้าบาท อันนี้เป็นไข่เค็มของพรศิลป์นะ ไข่จะแดงอร่อยดีค่ะ ไม่เห็นของไข่เค็มชายานะ ก็เลยเอาของพรศิลป์มานะคะ อันนี้ซื้อมาติดบ้านไหว้พระด้วยนะคะ เป็นนมจืดเนาะ ยู เอส ที ค่ะ ไทยเดนมาร์ก เราได้ขนมขบเคี้ยวมาค่ะ โกแก่รสวาซาบินะ อันนี้แม่บ้านชอบเนาะ มารูโจ้ค่ะ อาคารามูโจ้ค่ะ อันนี้ลูกสาวจะชอบนะคะ แล้วก็อันนี้ลูกชายซื้อมาเป็น ขนมอบกรอบมะเขือเทศค่ะเพื่อน เอามาสองห่อเลย นี่ลูกชายอยากกินนะคะ เป็นแซลมอนเวลลิงตันซอสครีมเลมอนนะคะ เขาก็จะให้ซอสครีมมานะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมานะคะ เป็นแป้งพายและข้างในก็จะมีแซลมอนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แม่บ้านซื้อไข่ค่ะ ตอนนี้ไข่เบอร์ศูนย์นะ หนึ่งแผงสามสิบฟองก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ ซื้อมาหนึ่งแผงเลยเนาะ นี่เราเข้าตู้เย็นนะ แล้วก็แม่บ้านซื้อเป็น ขนมปังค่ะ วันนี้ซื้อมาแค่สองชิ้นเองนะ ก็จะเป็นโดนัทน้ำตาลนะคะเพื่อนๆเนาะ ชิ้นละ ยี่สิบสาม บาทกับ เอ่อ ตัวนี้เป็นโคโลเนตเนาะ ขนมปังหอยไส้ครีมค่ะเพื่อนๆ ก็ชอบกินมากๆเลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะ ก็หมดไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ ก็ไปกับคุณสามีเนาะ คุณสามีก็จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆ ใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่องแม่บ้านBangkokค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ น้ำจิ้มฉลากทองอร่อยจริงค่ะเพื่อนๆ ลองซื้อกินดูนะ น้ำจิ้มไก่ค่ะ